พี่น้ำถ้าพี่น้ำดูอยู่วันนี้พี่น้ำซื้อซองเข้ามาด้วยนะครับ ซื้อซองใส่เงินเข้ามาเยอะนะพี่ แต่เข้าทำรางวัลอันนี้ก็จะเป็นระบบ ระบบแสงสีเสียงนะครับอันนี้พี่พี่เจ๋งสลิงเบญจรงค์นะครับเป็นคนนำ แสงสีมาลงคือในในรอบนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นโดมนะทุกคนด้วยความที่มันที่มันเป็นโดมแล้วพอปีที่แล้วเนี่ยเราติดมาแล้วค่ะโอเคครับเจอกันครับพี่น้ำขอบคุณนะครับด้วยความที่ปีที่แล้วเนี่ยเราได้ใช้เป็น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 รูปแบบปกติจึงทำให้โดมเนี่ยไอ้คานเนี่ยมันขึ้นได้แค่นี้ ขึ้นได้แค่ตรงนี้แล้วมันเตี้ยมากสำหรับหน้าเวทีลิเก พี่เจ๋งกับผมก็เลยเอ่อพี่เจ๋งก็เลยออกแบบให้ตรงที่ว่าเพื่อให้คานมันขึ้นได้สูงขึ้นและหน้าเวทีดูเปิดมากขึ้นเราก็เลยขึ้นเหมือนคอนเสิร์ตที่อยู่ในอิมพวกอิมแพคพวกโดมอะไรพวกเนี้ยที่เขาทำกันแบบนี้ ตรงเนี้ยใช่ไหมตรงเนี้ยไฟมันจะชัดการเล่นสีไฟชัดแล้วเนี่ยคานเนี่ยสองคานสามคานนะทุกคนหนึ่งสองสามนะสามคานนะที่จะขึ้นไปอยู่ข้างบนอ่ะเราทำแบบระบบแบบเหมือนระบบในในในฮอลเลย นะครับ ศึกษากันอยู่อยู่พักหนึ่งอยู่พอสมควร นะครับ ก็สวัสดีครับ ไปไหนก็ไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้ พ่ออ๋อนัว
เดี๋ยวไปยกไปยกตัวอย่างอย่าง
ยังพี่ นะครับเพราะว่า ถ้าอย่างเงี้ยมันจะทำให้หน้าเวทีไฟมันชัดแล้วก็เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นปีที่แล้วอะเพราะว่าเราขึ้นแบบเดิมเนี่ยอย่างที่บอกว่าคือปีที่แล้วเนี่ยเราไม่มีไม่มีรูปแบบของการที่เราไม่รู้ว่าการขึ้นที่โดมแล้วมันจะเตี้ยขนาดนี้ เราก็เลยอ่า มาสวัสดีครับ อะไรกันนะ เขาใครอะไร พี่พี่มีใครว่าอะไรปะ อยู่ไหน อยู่ไหนแล้วอะ คนบอกอยู่ไหนอะ
ใคร ไอ้เจ๊อะอ๋อที่เขาจะยิงผมให้ยิงไง
ยิงไอ้ยิงตรงนี้เหรอไอ้ข้างล่างเขาไม่ให้ยิงอยู่แล้ว
ทำแบบปีที่แล้วแหละ
ปกติแล้วแต่แต่ใช่ พี่ไอโต๊ะปีที่แล้วเราใช้โต๊ะไหนไม่รู้ข้างๆนู่นไง อันนู้นเนาะเดี๋ยวใช้โต๊ะนู้น พี่ผมใช้เหมือนเดิมเนาะข้างๆสองข้างเหมือนเดิม สองข้างเหมือนเดิมพี่มีพรมมากี่ผืนอะ ฮะไอโต๊ะตัวนั้นไง อะระนาบยาวเหมือนเดิมวางเครื่องสังเวย ตามมาดีครับ นี่ครับ บ้านบารมีมาแล้วนะครับ
ก็ผมมาครบแล้วครับ
นี่
ทุกคน
นี่นี่นี่ตังโยนโยน
สวัสดีครับ
โยนมาแล้วแต่ไอเติ้ลไอเติ้ลโทรมายังไม่มาเนาะ
มันมาแล้วแล้วมันไปไหน
ฮะ
มาแล้วเนี่ย
มาแล้วเหรอ
มันลงแล้วแล้วมันไปไหน
ฮะ ทำอะไร ซื้อกาแฟ อันนี้ก็จะเป็น organize นะครับจากงานตรงนี้
เฮ้ยนี่มาเอามาไงอะ
อืม
หมดเนี่ย แล้วในรถอ่ะ เอาให้นั้นแหละ
คืออะไร
อย่าเอาในรถมาด้วย ครบดิ
ไม่นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ อันนี้แปลที่ไหนมา พีทพีท
พี่ไปเอามา
แปลที่ไหนมา แปลที่ไหนมา ฮะ
ต้องเอาอีกเนี่ย
ชุดเดียวไหม
ไม่ใช่ของให้แค่นี้
ไม่พอหรอก
มันแล้วไอ้ผักพานใส่ อะไรพวกนี้อ่ะ
พานอะไร
โอ้พ่อ
ไม่ของให้มาแค่นี้เขาเขาไม่ให้เขาเขาไม่ให้ไปเอาในห้องแล้ว
ไม่ได้ดิไม่ให้ได้ไงอ่ะ เฮ้ยไม่ให้อะไรเลยเหรอเดี๋ยวพ่นผมขอลงกันนะครับอะไรกลายเป็นอะไรไม่ให้ไปหมดเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์เคลียร์งานก่อนนะครับ